ทุ่นเข้าที่เรียบร้อย ร่องน้ำแดงเป็นหน้าที่ของเทพศักดิ์สิทธิ์ครับท่านผู้ชม ร่องน้ำเงินนั้นเป็นหน้าที่ของนครเทวีเอาละครับผู้ชมณนาทีจากนี้ไป สายตาทุกดวงครับจ้องเข้าสู่สนามการแข่งขัน
มาดูดาร์บี้แมตช์ของพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ครับ พยัคฆ์ร้ายจากวัดโพพฤกษาราม พี่น้องจากพงสวายท่าตูมสุรินทร์ครับทีมงานของท่านประสงค์เสียงทอง วันนี้ใช้บริการของโค้ชจอมบึง หัวหอก วางเครื่อง วันนี้ต้องมาเจอรองแชมป์ จาก สนามบ้านไผ่บึงนครพระบัวนี้ในนามของพี่น้องบ้านศักดิ์สิทธิ์ครับตอนนี้
มาแล้วครับผู้ชม
โอ้ยเอาละมาเที่ยวแรกคู่แรกรอบปฐมฤกษ์เบิกใช้สนามดีมีคุณภาพกับพี่น้องจากบ้านจานต่อยอาตมาทุกรามไม่หลีไม่หลอไม่ขอช้าช้าจะไปยังไงจะช้าอยู่ใหญ่มีเท่าไหร่ใส่กันมาจะได้ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสะบัดหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสะบัดต่างคนต่างกันต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างพาต่างคนต่างหนีเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์พี่น้องจากบ้านกระสังสี่ห้ายี่สิบหมูเร็วยังไงไม่เจอมาเจอจากพี่น้องจากท่าตูมด้วยกันนครเทวีเอามาด้วยกันต้องห้ามหันกันอีกทีไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวแล้วท่านผู้ชม
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมเร็วทันใจไม่ทันตาคู่แรกคู่เปิดปฐมฤกษ์เอาเลยเว้ยออกมาอย่างคู่ที่สูงเก่งจับตาดีๆครับเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวหัวอยู่หัวตายจะตายไปต่อไปใครจะไปใครจะอยู่อยู่นี่ก็ท่านผู้ชมไม่ธรรมดาว่าแล้วว่าแล้วเฮ้ยศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์กับเรือนครเทวีใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไปกันเดี๋ยวนี้จดต้องให้ดีๆเที่ยวนี้มีเฮครับท่านผู้ชม
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมแม่ใส่กันมาแบบว่ามันถึงเรียกว่าขวัญกระเจิงกระเจิงทั้งคู่ทีเดียวว่ายังไงนครเทวีเริ่มชิงหนีมาก่อนแล้วเริ่มชิงหนีมานิดนิดนิดหน่อยว่าไงว่าไงโอ้โหไม่ธรรมดาเริ่มไปตรงนี้เริ่มปีมาเริ่มปีมาสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
ขอเสียงตบมือให้เรือทั้งสองลำเลยครับ โอ้ สุดยอดครับขอบคุณครับพี่น้องชาวเรือครับ
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวแรกรอบปฐมฤกษ์เบิกชัย ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงครับเทพศักดิ์สิทธิ์พบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดามีนามว่านครเทวี ผลการแข่งขันเที่ยวแรก เรือดีล่องน้ำสีแดงเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวแรก
เอาละครับท่านผู้ชม